สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้สาวดอยจะพามาทำอะไร เดี๋ยวตามสาวดอยมาดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวแล้วก็ลูกสาวจะห่อไปกินที่โรงเรียนด้วยเฮ้ยเช้านี้อากาศเย็นเย็นมากเย็นขนาดเลย แต่ตอนนี้บรรยากาศเนี่ยเสียงนกร้องจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเนาะโอเคโอเคโอเคปะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันก่อนเนาะ มาค่ะ วันนี้ มาทำเมนู ผัดดอกหอมใส่ไข่กัน เฮ้ย เดี๋ยวลูกสาวรอห่อไปอยู่ วันนี้ก็จะใส่ไข่เยอะหน่อยแต่วันนี้จะใช้พริกแห้งนะคะ ใช้พริกแห้ง ผัดดอกหอมใส่ไข่ วันนี้จะใช้ไข่3ใบ ซื้อมา4ใบแต่ใช้3ใบอีกใบหนึ่งเอาไว้ก่อน
ในการแทรกแซง เบียดเบียน ทำร้ายทำลาย ในดวงจิตดวงใจของคนอื่นทั้งหลาย ในชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใช้อำนาจสติทั้งหลาย อำนาจสมาธิทั้งหลาย
เวลาผัดทำกับข้าวผัด
อำนาจวิบากฌานทั้งหลาย
ผัก ใส่ไข่สาวดอยก็จะทำแบบนี้นะคะ
อำนาจญาณทั้งหลาย
สาวดอยจะ ผัดไข่ให้สุกก่อน
ในการแทรกแซง สร้างไสยศาสตร์
คืออยากให้ไข่มันเป็นก้อน
อวิชชา
ก็อย่างที่สาวดอยเคยทำ
เวทมนต์มนต์ดำ
นี่ก็เหมือนกันวันนี้จะใส่ไข่
เข้าครอบงำสรรพชีวิตทั้งหลาย
อย่างเดียวนะ สาวดอยจะทำแบบ
ทั้งหลาย
เหมือนคล้ายๆไข่เจียวก่อนแต่มันก็ไม่เหมือนหรอก <laughs> ไม่เหมือนเสี้ยวทีเดียว
ทำร้ายทำลายก็ตาม
อันที่จริงถ้าเราตอกไข่ใส่ถ้วย
ไม่เกิดความสงสัยมัวเมาก็ตาม
ใส่ชาม
ต่อตนเองก็ตาม
แล้วก็ตีไข่ให้แตกก่อนอ่ะ ตีไข่เหมือนเราจะเจียวอ่ะแบบนั้นอ่ะแล้วก็เอาลงมาใส่กระทะแล้วมันจะสวยกว่านี้นะ
เพื่อราชสักการะเป็นต้นก็ตาม
เพราะว่าไข่ขาวไข่แดงมันจะเข้ากัน
และกรรมทั้งหลาย
แต่อันนี้มันไม่ทันละ
ที่เป็นผลของกรรมเป็นของตนเอง
รีบ เดี๋ยวเด็กนักเรียนจะไม่ทันห่อ
การลงที่ชาติแห่งกัน กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยน้อมนำส่งบารมี
แล้วก็เปิดฟังบทขอขมากรรมหลวงพ่อไปด้วย <laughs>
มาจากพระรัตนตรัย อันเนื่องมาจาก
เปิดให้จิตยานแถวนี้เขาฟัง เราก็ฟังเขาก็ฟังด้วย
และนำมาใช้
วันนี้สาวดอยจะใส่พริกแห้งนะคะ
เพื่อสนองกิเลส
พริกแห้ง ตำแล้ว
และกิเลสบุคคลอื่นทั้งหลาย
พริกแห้งพริกขี้หนูนี่แหละ
มิได้เป็นไปเพื่อความสว่างไสว
เวลาผัดดอกหอมจะไม่ใส่อะไรเยอะนะคะ นอกจากพริกกับเกลือ พริกกับเกลือ
ภิกขุ
เพราะว่าดอกหอมอ่ะมันหอมอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยไม่ต้องใส่เครื่องหอมอะไรเยอะ
ตามสาริกาทั้งหลาย
แล้วก็เดี๋ยว
ตามองค์มหานา
อาจจะมี ใส่อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจดูก่อน แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
และกรรมอันใด
ตอนนี้ก็คือใส่น้ำปลา
ที่ยังเป็นการตอกย้ำซ้ำเติม
ให้หอมเฉยๆ
เพื่อความแตกแยกทั้งหลาย
น้ำปลาสาวดอยจะชอบโรยขอบกระทะนะคะ
ว่าและว่า
โรยขอบกระทะให้มันหอม
ใดก็ตามที ที่เป็นการกระทำ
ตอนนี้ก็ไข่ก็ได้ที่แล้วเนาะ ไข่ได้ที่แล้วเราก็มาใส่
เพื่อการเบียดเบียน ในประเทศชาติบ้าน
อันนี้ นี่
ในการอยู่ร่วมกันทั้งหลาย
ไม่ได้สะเด็ดน้ำออกก่อน
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ก็เลยต้องมาจุกเอาตรงนี้ ก็ดีเพราะว่าอยากจะได้น้ำด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ให้น้ำที่มันอมน้ำอยู่ใน
น้อมกราบขออโหสิกรรม
ตัวของดอกหอมนี่แหละมันได้ออกมาเต็มที่
ต่อทุกดวงจิตทุกวิญญาณ
เวลาผัดดอกหอมอ่ะน้ำมันจะมีอยู่แล้ว
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพราะว่าดอกหอมมันจะมีน้ำนะคะ
ได้เป็นเหตุ แห่งความเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวง
เสร็จแล้ว วันนี้ผัดดอกหอมใส่ไข่สองอย่างไม่มีวุ้นเส้นนะคะ
ความทุกข์ยากทั้งหลาย ความลำบากทั้งหลายทั้งปวง
เฮ้ย
ล้วนเป็นเหตุ
นี่มันก็จะน่ากิน
แห่งทุกขเวทนาทั้งหลายทั้ง
น่ากิน อร่อยอยู่นะ
และน้อมกราบขออโหสิกรรม
เดี๋ยวใส่มะเขือเทศ ใช่ ใส่มะเขือเทศสีสัน
ต่อองค์มหาบารม
นิดนึง
ี องค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ
ทีนี้ก็
ขอโปรดเป็นประธาน
ปล่อย เดี๋ยวก็ใส่เครื่องปรุงตัวอื่นต่อ
อโหสิกรรมทั้งหลายทั้ง
ทีนี้ speed ไฟ
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
speed ไฟเลยจ้ะ
ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นพิภพ ขอให้กรรมทั้งหลาย
โอ้ยลืมเดินกล้อง ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะคะ ใส่ซอสหอยใส่รสดีแล้ว <laughs> แต่ว่าลืมเดินกล้องเพลินค่ะเพลิน แล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสเอาสีสันอีกนิดนึงนิดนึง โอ้ยฝาก็หลุดอีก ตอนนี้เป็นอันว่า ผัดดอกหอมของสาวดอยก็ได้ที่แล้วนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ น่าอร่อยไหมคะ กินง่ายอยู่ง่าย ผัดใส่หมูก็ได้ใส่ไก่ก็ได้นะ แต่ ขึ้นชื่อว่าผัดดอกหอมนี่ ถ้าจะใส่หมูนี่ขอให้เป็นหมูแบบยังไงนะ ใส่ แคบหมูอ่ะ ใส่หนังหมูอะไรแบบนี้มากกว่ามั้ง เพราะว่าถ้าใส่เนื้อหมูโดยตรงสาวดอยเคยลองทำแล้วไม่อร่อย <laughs> อร่อยแต่ไม่ชอบว่าอย่างนั้นเถอะ คือไม่ชอบแบบนั้น ถ้าจะผัดใส่หมูก็ต้องเป็นหมูที่เป็นหนังอะ ที่เขาต้มแล้วอะ แล้วก็มาผัดใส่ แต่ว่าอร่อยที่สุดก็คือใส่ไข่นี่แหละ ใส่ไข่ใส่ซอสหอยนี่แหละ อร่อยที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปกินอะไรเยอะด้วยเนาะ เดี๋ยวนะ ขอชิมก่อน กลัวอย่างเดียวแหละกลัวเค็ม เค็มแล้วลูกสาวบ่น แม่เค็มเค็ม <laughs> ไอ้เค็มเราก็กินไม่ได้เหมือนกันนะ บางทีแบบใส่เครื่องปรุงมือหนักไปหน่อย แล้วมันก็ทำให้มันเค็ม ตอนนี้ก็ จะได้ที่แล้วนะคะ ชิมแล้วชิมอีก ชิมแล้วชิมอีก เค็มไม่เค็ม เค็มไม่เค็ม กลัวอย่างเดียวเรากลัวเค็ม โอเคละ กินกับข้าวก็พอดีเนาะ ไม่เค็ม โอเค โอเค ทีนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวอันนี้ตักให้ คุณแม่ก่อน คุณแม่จะกินด้วย ถ้าเมนูไข่อะแกกิน อ่ะ แม่แกกินไม่เยอะ เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวลูกสาวจะแบ่งห่อ แล้วก็เหลือไว้ให้ สาวดอยกินนิดนึง อ่ะ อันนี้เอาไปให้แม่ปะ ไปใส่บาตรพระอรหันต์ <laughs> มาค่ะ และนี่ก็คือเมนูผัดดอกหอมใส่ไข่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มากินข้าวกัน วันนี้สาวดอยกินข้าวเช้า ปกติจะไม่กิน วันนี้เมนูถูกใจ พอทำกับข้าวเสร็จก็เลยอยากกิน มา กินด้วยกันเด้อ ตอนกินข้าวไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่ อายเหมือนกันนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวดอยขอตัวกินข้าวก่อน ก็ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe นะคะ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์สาวดอยสตอรี่ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ ปะเดี๋ยวเผื่อเวลา ใครที่คิดกับข้าวไม่ออกอะเนาะ โอ้จะกินอะไรดีนะ มีเมนูแค่นี้จะทำอะไรกินดีนะส่วนมากบางคนจะบอกว่าโอ้ยมีผักแต่ไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่จะทำไงเนี่ย ทำได้หมด ลองเอาเทคนิคของสาวดอยไปใช้ดูเนาะถ้ามีแต่ผักไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ มีปลาร้าอยู่ไหมหรือถ้าไม่มีปลาร้ามีน้ำปลาอยู่ไหมน้ำปลาไม่มีมันต้องมีเกลืออยู่ใช่ไหม <laughs> พริกกับเกลือแล้วก็ตำใส่กับเครื่องปรุงเหมือนเคยกินน้ำพริกข่าไหม แค่เนี้ย ผักลวกจิ้มกินง่ายอยู่ง่ายกินแค่อิ่มโอเคนะคะนี่แหละเราสาวดอยอยากจะนำเสนอวิถีชีวิตเรียบง่ายในแบบของสาวดอยคือ อย่าไปยึดมั่นยึดติดกับการอยู่การกินให้มาก ไม่ว่าอยู่จะอยู่บ้านเล็กบ้านใหญ่ขอให้มีที่อยู่ที่หลับที่นอนหน้าหนาวมีเสื้อกันหนาวอาจจะผืนเก่าๆไม่ได้สวยหรูอะไรแต่ก็ยังมีเสื้อใส่เนาะ ดูว่าบางคนเขาหนักกว่าเราอีกเยอะเสื้อผ้าดีเสื้อผ้ากันหนาวหนาๆก็ไม่ได้มีใส่ บ้านก็ไม่มีอยู่เนาะเราก็จะเห็นอยู่คนเร่ร่อนที่เขาไม่มีบ้านอยู่ไม่อะไรข้าวก็ไม่ได้กินทุกมื้อหนักกว่าเราอีกของเรานี่ถ้ายังมีข้าวกินมีกับกินกับข้าวอาจจะไม่ได้หรูเลิศอลังการอะไร ข้าวอาจจะไม่ได้ยี่ห้อดีอะไรแต่ขอให้ยังได้กินมีน้ำดีๆให้ได้ดื่มอยู่แค่นี้ก็อนุโมทนาสาธุกับตัวเองแล้วเนาะสาธุกับบุญกุศล เราไม่ทิ้งบุญบุญไม่ทิ้งเราการทำบุญทำได้ตลอดเวลาเนาะทั้งทางใจทางวาจาทางกาย การพูดให้คนอื่นเขามีกำลังใจนั่นก็คือ เป็นการสร้างวจีกรรมดีๆเนาะ ก็คือให้กำลังใจเป็นทาน นั่นแหละ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ หรือการเอาลงแรงไปช่วยเขาต่างๆเท่าที่ช่วยได้อันนี้ก็ใช้แรงกายเป็นทาน หรือถ้าทำสองอย่างนี้ยังไม่ได้เนาะพูดไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่เป็น แค่คิดดีเนาะไม่ได้ไปคิดร้ายกับเขาไม่ได้ไปคิดเบียดเบียนไม่ได้ไปคิดจะทำร้ายทำลายอะไรใครเขาแค่นี้ก็ดีแล้วนั่นเอง โสโสโสแล้วพบกันใหม่ คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ